กฎเหล็กแห่งการสร้างชีวิต มนุษย์เราทุกคนต้องการความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย หากมีสถานการณ์ใดหรือมีใครที่มาทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกถูกคุกคาม เราจะตอบโต้เพื่อปกป้องตัวเอง การตอบโต้เพื่อปกป้องตัวเอง หากเราตอบโต้ด้วยพลังงานบวก พลังงานดีไปดึงดูดให้เราได้รับในสิ่งที่ดี หากตอบโต้ด้วยพลังงานลบ สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะต้องมีความรอบคอบในการสร้างชีวิตของเราเพื่อไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเรา เราเรียกว่ากฎเหล็กแห่งการสร้างชีวิต หมายความว่าเราต้องสร้างชีวิตบนความรอบคอบและความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สินและความรู้สึกของตัวเราและผู้อื่น หากเราไม่รอบคอบ เกิดความเสียหายในทรัพย์ ถูกขโมยทรัพย์ หรือถูกโกงได้ เพราะเราไม่รอบคอบที่จะทำสัญญาให้ชัดเจน ให้ถูกต้องตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบต่อการสร้างชีวิตของเราให้ดีที่สุด การสื่อสารก็เช่นกัน เราจะต้องมีวิธีการพูดที่ดีต่อทั้งตัวเองและผู้คนรอบตัวเรา เพราะการสื่อสารของเราเป็นการสื่อสารที่จะดึงดูดให้เราได้รับในทุกสิ่งที่เราพูดกับตัวเองและพูดกับผู้อื่น หากเราพูดไม่ดี เราก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีตามคำพูดที่เราพูดแล้วสร้างเป็นความรู้สึกเชิงลบต่อชีวิตเราต่อชีวิตคนอื่น คำพูดก็เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตคนอื่นได้เช่นกัน ที่จะกลับมาสร้างเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตเราเอง หลายคนโกรธกัน เกลียดกัน อาฆาตฆ่ากันตาย เพราะคำพูด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีความรอบคอบในการพูดเลือกแต่คำพูดที่ดี ฟังแล้วคนฟังรู้สึกสบายใจและเกิดประโยชน์ อย่าสร้างโทษให้กับชีวิตใครที่จะกลับมาสร้างโทษให้กับชีวิตของเรา หลายคนผิดใจกันเพราะคำพูด ส่งผลทำลายความสัมพันธ์ที่ดี เป็นการกระทำที่ไม่เกิดประโยชน์ เราคือผู้ที่รับผล 100% สร้างความรอบคอบ ความปลอดภัยต่อชีวิตของตัวเองและชีวิตของผู้อื่น ทั้งในด้านของความรู้สึกทรัพย์สินและชีวิต เราจะต้องไม่สร้างสิ่งใดๆที่มันจะสร้างการกระทบเชิงลบต่อชีวิตของกันและกัน เรามีความจำเป็นที่จะต้องสำรวมพลังงาน สำรวมการส่งออกซึ่งพลังงานดีเท่านั้น Vivian The Wisdom Queen